เพียงแค่นั้นพฤหัสที่เจ็ดนะคะยังทำเค้กลูกชายบอกอยากกินเค้กแมวจะเป็นเค้กแมวไหมเนาะรีบทำแบบไม่ต้องถ่ายทำไม่มีเวลาถ่ายทำนะเดี๋ยวจะทำการทำเสร็จแล้วมาโชว์กันนะคะ ว่าจะเป็นเค้กแมวหรือไม่นะคะ มาลุ้นกันนะคะเค้กแมวตามที่ลูกชายใฝ่ฝันการเค้กหน้าแมวแมว It's okay นะ Après fois couper maintenant à Intermarché.
จะได้ไหม แมว
นั้นจะหันลงไหมเค้กก้อนนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะ เพราะทำจากเนยสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์น้องจะละลายง่ายนิดนึงค่ะ
โอ้
หวังว่าจะถูกใจหญิงใส่เอี้ยมกระโปรงสั้นกับรองเท้าผ้าใบน่ารักน่ารักตัวตัวแรกตัวที่สามจะเป็นน้องหมาผมเซอร์
เอ๊ะ
กันค่ะ ออเดอร์ที่เราได้รับมาวันนี้เป็นเค้กของ
เค้กแมว เค้กแมวค่ะ อันนี้หางแมว หูแมว ตาแมว จมูกแมว ปากแมว สิ่งที่ตั้งใจไว้ไม่เป็นอย่างที่คิดแต่ก็ โอเคเนาะ มันก็เป็นแมวนะมองดีๆเห็นไหม แมวอาจจะอ้วนนิดนึงเพราะว่าเลี้ยงมาอย่างดีกินเยอะค่ะ มองให้เป็นแมวนะคะ แมว